ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีเมษบ้าง วันนี้รวิวรรณดาพยากรณ์โหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เท่าที่รวิดูจากพื้นดวงนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ รวิพบว่า คนชาวราศีเมษค่ะ มีเกณฑ์ที่จะป่วยนะคะ ถ้าชาวราศีเมษไม่มีเกณฑ์ที่จะป่วยจะจะอาจจะเจอเรื่องของปัญหาหนี้สินในอดีตมาก่อกวนนะคะ หรือว่ามีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับญาตินะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนนะคะ มีความบางทีมันอาจจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงเพื่อนนะคะ เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงในระยะเวลาอันสั้น หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในการเดินทางค่ะ เวลาเดินทางไปทำงานเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของความรักค่ะ ขอลบตรงนี้ก่อนนะ ในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คนโสดค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ถามว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมาจากไหนนะคะ มันมาจากการที่คุณน่ะได้ไปเดินทางพบปะเพื่อนๆ เดินทางพบปะกลุ่มสังคมของพวกคุณนะคะ หรือว่ามีการเดินทางในระยะสั้นบางทีเป็นคนที่เจอใน daily life อยู่แล้วนะคะ คนคนนั้นค่ะอาจจะเข้าตาแล้วก็ปั้งเข้ามาปิ๊งคุณเลยก็ได้ทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้คู่ของคุณนะคะ การที่เจอกันในครั้งนี้ลักษณะจับไว้เลยนะคะ จับไว้เลยว่า เขาจะพูดจาดีค่ะ แล้วเขาจะเป็นคนพูดจาไพเราะนะคะ บางคนเนี่ยมีมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเป็นคนธรรมะธรรมโมซะด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ต่อไป จะเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ การทำงาน การงานของชาวราศีเมษค่ะ การงานของชาวราศีเมษนะคะ ก็เป็นธีมเดียวกับที่รวิเคยเล่าให้ฟังทั้งประมาณสองปีครึ่งนี้เลยค่ะว่า กัมมวินาศกัมมวินาศเนี่ยการงานนะคะอยู่ในช่วงพลิกแพลงและผันผวนค่ะ หรือว่าคนชาวราศีเมษเนี่ยมีเหตุที่ต้องให้ไปทำงานเบื้องหลังนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีเมษที่พลิกแพลงหรือว่าผันผวนไปเนี่ยมันเกิดจากการที่เพื่อนของคุณนะคะเหตุมาจากเพื่อนของคุณค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าให้ระมัดระวังก็ไม่ได้เพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้คุณนะคะก้าวไปสู่การเจริญเติบโตอีกขั้นหนึ่งแต่ที่แน่ๆนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากเพื่อนฝูงนะคะแล้วทำให้การทำงานของคุณมีความสั่นคลอนนะคะมีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีการสร้างนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการสร้างสิ่งที่อยู่ในจินตนาการที่ทำให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้นะคะ คือพูดง่ายๆว่ามันเคยเป็นโปรเจกต์อยู่ในหัวนะคะ เพื่อนคุณมาเล่าโปรเจกต์ให้ฟังเนาะ แล้วคุณก็แบบเออเดี๋ยวลองทำมันให้เป็นจริงซะดีกว่านะคะ ใช้ช่วงระยะเวลาสองปีครึ่งนี้ลงมือทำให้ดีนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะ การเงิน การเงิน ปึ๊บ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 การเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ด้วยความที่ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นแปลว่าการเงินมีความผันผวนค่ะ การเงินมีความไม่แน่ไม่นอนนะคะ มันทำให้คุณเกิดอาการเครียดนะคะ และมีความรู้สึกว่าอยากที่จะไปสังสรรค์ อยากที่จะไปปาร์ตี้ อยากที่จะไปปลดปล่อยกับเพื่อนฝูงของคุณนะคะ ดังนั้นค่ะ การที่มีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ ยิ่งเราเหมือนเครียดหนักเท่าไหร่เราก็ยิ่งใช้เงินมากเท่านั้น ดังนั้นค่ะ คุณจะเปย์เพื่อนฉ่ำมากเลยนะคะ เปย์เพื่อนฉ่ำมาก แต่การเปย์ในครั้งนี้ค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกสบายใจนะคะ ก็ชั่งน้ำหนักเอาว่าจะเปย์กี่บาทนะคะ จะเปย์เท่าไหร่ อันนั้นก็ ถ้าเกิดเปย์มาก มันอาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดเปย์น้อย แต่ว่าเอาให้แค่พอสุขใจพอสบายใจ อันเนี้ยก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ รู้สึกผ่อนคลายในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมวินาศการงานมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะ เรื่องที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ อย่างที่รวีเล่าให้ฟังเนาะ ว่าให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเดินทางค่ะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิด เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เกิดเหมือนปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของบางทีรถเสียนะคะ เป็นระหว่างไปทำงานเนี่ย แล้วรถเสียนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะเจอแบบยางแตกบ้างนะคะ เป็น เป็นแบบแนวๆนี้ประมาณนี้ใน ในช่วงชีวิตประจำวันนะคะ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังค่ะ คืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ อย่างที่บอกค่ะ จุดอ่อนในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีเมษก็จะเป็นเรื่องของตัวเองอาจจะป่วยนะคะ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการงานของชาวราศีเมษเนี่ย คือมัน มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะรู้สึกรับมันไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยรวิก็เลยแนะนำค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากเสริมดวงนะคะ ใครที่อยากที่จะดูแลตัวเองนะคะ อยากที่จะอ่านดวงให้มันมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถนะคะมาดูได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะ ช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ และในเดือนสิงหาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สามารถกดไลค์ กด follow กดแชร์นะคะ ที่ช่องรวิวรรณดาพยากรณ์ได้ทุกช่องทางของรวิเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ